ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆคะกบกลับมาจากเอาของไปรีไป return นะคะเพื่อนๆที่กบบอกเพื่อนๆไปว่ากบจะออกไปเอาวิตามินนะคะเพื่อนๆไป return แต่เขา เขาไม่ return นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้เขาให้เราไป return ในออนไลน์นะคะเพื่อนๆกบก็จะมาให้เพื่อนๆชมค่ะว่ากบได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ค่ะวันนี้ที่กบไปนะคะ กบได้ของมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆกบจ่ายไปทั้งหมด หกพัน กว่าหก หกพัน กว่าบาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคือสิ่งที่กบได้นะ กบก็ได้อ่า ปักอ่าได้กะทินะคะมาสองกระป๋องนะคะแล้วก็ทูน่านะคะ ข้าวโพดมาสองกระป๋องอันนั้นยาวิตามินนะคะสำหรับผู้ชายนะคะเนี่ย สำหรับผู้ชายที่มีอายุอ่า ห้าสิบปีบวกนะคะอันนี้ก็ของกบนะคะเพื่อนๆสำหรับผู้หญิงที่มีอายุสามสิบอัพนะคะ แล้วก็เนยนะเนยนะที่กบกินบ่อยๆมันไม่มีค่ะเพื่อนๆกบก็เลยต้องใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนนะ แล้วก็ได้ไข่นะคะเพื่อนๆกบได้มาม่ามา ซองเล็กๆนะคะเพื่อนๆได้มาสิบห่อนะคะเพื่อนๆได้น้ำตาลทรายเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาสอง สอง สองอันนะ แล้วก็ได้ Coffee Mate มา หนึ่งกระป๋องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้กล้วยมายาสีฟัน อันนี้น้ำยาแช่คอนแทคนะคะเพื่อนๆแล้วก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือหอมแดงนะคะเพื่อนๆ กบได้มะม่วงสุกมาด้วยห้าลูกนะคะเพื่อนๆมะม่วงสุก อันนี้ก็คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้แตงมาสอง อ่า สองลูกแล้วก็ได้มะนาวมาสี่ลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้เนื้อ เนื้อหมูมา มาหนึ่งก้อนนะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ได้กระดูกหมูนะคะเพื่อนๆกบชอบใจได้กระดูกหมูแบบนี้นะคะซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆมาสามมาสามแพ็คนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ หอยนางรมนะคะเพื่อนๆกบจะเอามาทำ มาทำพะแนง <laughs> ไม่ใช่พะแนงพร่าพร่าหอย ส่วนอันนี้ก็คือตับไก่นะคะเพื่อนๆกบได้มาสองอัน หมูบดกบก็ได้มาสองแพ็คนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือแป้ง แป้งแพนเค้กนะคะอันนั้นก็คือถั่ว แล้วก็ได้นมมาหนึ่งแกลลอน น้ำส้มมาหนึ่งแกลลอน แล้วก็ได้ไก่เหนียวมาหนึ่งอันหนึ่งตัวนะคะ ก็ได้ไก่เหนียวมาหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆได้กระดาษเช็ดมือมาหนึ่งอัน ได้กระดาษห้องน้ำมาหนึ่งแพ็ค เขาให้อ่าสิบสองม้วนนะคะเพื่อนๆเขาให้แค่คนละหนึ่งหนึ่งแพ็คต่อครอบครัวนะคะได้น้ำเปล่าเป็นแกลลอนแบบนี้มาสาม มาสามแกลลอนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้น้ำแพ็ค น้ำแพ็คมาหนึ่งแพ็คนะคะจริงๆน้ำแพ็คของกบก็ ก็มีเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆแต่กบก็ไปแล้วก็เลยซื้อมานะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้ เนี่ยค่ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆกบเบคอน ได้เบคอนมาหนึ่งแพ็คนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้พิซซ่าพิซซ่าที่สามีกบซื้อมาวันนั้นน่ะ ไม่มีนะคะกบได้มาพิซซ่ามาสอง สองถาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำยา อ่าน้ำยาล้างหน้ามาหนึ่งขวดยาสีฟันนะคะเพื่อนๆแล้วก็สบู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบได้มาเท่านี้นะคะ ในราคา หกพัน กว่านะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเยอะนะคะเพื่อนๆกบออกไปข้างนอกทีเดี๋ยวนี้นะกบจ่าย เพราะว่าเราไม่ได้ออกไป บ่อยเหมือนแต่ก่อนไงคะเพื่อนๆแต่ก่อนเราออกไปอาทิตย์นึง แต่ก่อนกบออกไปเดือนนึงก็ ก็หลายก็หลายครั้งแต่เดี๋ยวนี้กบ หนึ่งเดือนกบออกไปแค่สองครั้งนะ สองครั้งไม่เกินสามครั้งนะคะเดือนนี้กบออกไปแค่สามครั้ง ก็ถือว่า ซื้อออกมาไว้นะคะซื้อมาไว้ เอ่อกันที่เราจะออกไปข้างนอกนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆกบ กบมาทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะ รักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆร่างกายแข็งแรงนะเพื่อนๆนะ กบออกไปวันนี้อ๋อกบขอพูดนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อ่าปกติร้านนี้นะคะเป็นร้านฝรั่งนะคะร้านฝรั่งก็ตอนที่กบออกไปครั้งล่าสุดนะคะเพื่อนๆครั้งล่าสุดที่กบออกไปนะ เขาไม่น้อยมากนะคะเพื่อนๆที่คนที่จะใส่หน้ากากแต่ตอนนี้กบว่าทุกที่แล้วแหละค่ะเพื่อนๆทุกที่เขาใส่หน้ากากอนามัยนะ หน้ากากอนามัยทุกที่นะครั้งก่อนที่กบไปร้านสเปนนี้เขาก็ใส่แต่แต่ก่อนหน้านี้ที่กบไปร้านเนี้ยกบไม่ค่อยเห็นคนใส่นะแต่ครั้งนี้กบไปนะเพื่อนๆนะเขาใส่กันทุกคนเลยค่ะแล้วเขาก็เว้นระยะห่างนะคะเขาก็เดิน คือถ้าเรายืนอยู่ตรงไหน สมมติว่าเรายืนอยู่ซื้อของอ่าชนิดหนึ่งเขาก็จะยืนรอเราและก็ทิ้งความห่างห่างระยะห่างจากเราอ่ะพอสมควรนะคะเพื่อนๆแล้วพอเราหยิบของชิ้นนั้นเสร็จแล้วเขาก็ค่อยเข้ามา จากที่เราออกไปแล้วนะคะเออก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างน้ำเนี่ยค่ะอย่างน้ำอย่างกระดาษกระดาษห้องน้ำแบบเนี้ยปกติเราเอาวางไว้บน ที่จ่ายตังค์นะคะ ที่เขาคิดเงินอะแต่ตอนเนี้ยอย่างเงี้ย น้ำพวกเนี้ยเขาให้เราเอาไว้ในรถเข็นแล้วเขาก็จะ ใช้เครื่อง สแกนของเขานะคะมายิงมายิงมายิงเพื่อจะได้ไม่ต้องหยิบขึ้นหยิบลงเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆกบ มาทักทายเพื่อนๆนะคะว่ากบ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังว่ากบออกไปนี้ตอนนี้กบ สถานการณ์เป็นยังไงนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆกบไปจริงๆแล้วค่ะรักษาสุขภาพนะคะพระคุ้มครองเพื่อนๆที่รักของกบนะคะขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะกบและเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย